สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิ๊กกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม หกสี่ นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่พลังงานกันนะคะว่าในเดือนสิงหาคมนี้เนาะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ของเราเนี่ย จะได้ไพ่พลังงานหลักเป็นอะไรนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และก็คอมเมนต์น่ารักๆในทุกๆคลิปด้วยนะคะ The Star นะคะ บางคนนะอาจจะดีลกับชาวราศีกุมนะคะ ลัคนากุมก็ได้นะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะ ชาวราศีสิงห์คะ เดือนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะพักฟื้นอะไรบางอย่างในร่างกายของคุณหรือเปล่าคะ เช่นหัวใจนั่นเองเนาะ กิฟคิดว่านะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้มีความรู้สึกที่อยากจะผ่อนปรนตัวเองนะคะ ไม่อยากคิดมาก ไม่อยากคิดเยอะ ไม่อยากซีเรียสนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ อ่า บางทีมันอาจจะ toxic หรือว่าบางความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ มีเกณฑ์ที่อยากจะเริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะด้วยนะ กิฟไม่แน่ใจนะว่าอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณเจออะไรกันนะคะ แต่มีเกณฑ์ที่อยากจะซ่อมแซมความรู้สึกของตัวเอง หรือซ่อมแซมชีวิตคู่ที่มันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวในช่วงนี้อะเนาะ ไปค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ ไปเจออะไรกันมาบ้างนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Channel นี้นะคะ ก็กดติดตามได้เลยนะ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเพื่อรับพลังงานดีๆด้วยกันนะคะ สิ่งที่พวกคุณไปเจอกันมานะคะ พวกคุณเจอความเงียบค่ะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ คือการสื่อสารเนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะ ชัดเจน เป็นการสื่อสารที่แบบ เออเอออออไปอย่างนั้นนะคะ ไม่มีการคิดที่จะปรับปรุงตัวอะไรนะ บางคู่บางท่านนะคะ อยากที่จะจบความสัมพันธ์เพื่อไปเริ่มความรู้สึกอะไรใหม่ๆได้เช่นเดียวกันนะคะ จบความสัมพันธ์ในที่นี้อาจจะไม่ได้ถึงการเลิกลากันนะ อาจจะจบในบริบทที่โอเค ฉันพอแล้ว ฉันไม่อยากที่จะทะเลาะ ฉันเบื่อความแบบเป็นเด็กของคุณจังเลย ทำไมคุณไม่โตไปมากกว่านี้ เพราะไพ่มันขึ้น The Fool ด้วยเนาะ The Fool ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนโง่หรือเป็นคนตลกนะคะ แต่นิสัยของ The Fool เนี่ยเป็นคนที่ยังเอาแน่เอานอนอะไรในชีวิตไม่ได้ หรือยังไม่ค่อยจริงจังกับชีวิต หรือยังไม่ได้มาโฟกัสนะคะกับชีวิตมากพอสมควรนั่นเองเนาะ มันอาจจะเป็นต้นเหตุที่ว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ในเดือนนี้อาจที่อยากจะเริ่มต้นนะคะ ความรู้สึกใหม่ๆก็ได้นะคะ อยากจะเททุกๆอย่างทิ้งไปนะคะ เหมือนไพ่ The Star นั่นเองเนาะ สี่ดาบนะคะ สี่ดาบบ่งบอกหมายถึงนะคะ สภาวะหยุดนิ่งนะคะ อยากที่จะหยุดทุกๆอย่างนะคะ เพื่อกลับมาชาร์จแบตให้กับตัวเอง กลับมาดูแลหัวใจของตัวเองนั่นเองนะคะ เป็นน้องตุ๋ยที่นอนสลบไปเลยอะ คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร อยากที่จะอยู่เฉยๆ อยากที่จะมีพลังงานเนาะ ที่แบบหยุดนิ่ง หยุดชะงักไปบ้าง ไม่อยากคิดอะไรมากนะคะ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่กิฟได้ทำนายมานะ ก็เป็นเพียงอดีตที่ผ่านมาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเดือนนี้นะคะ สิงหาคมชาวราศีสิงห์ค่ะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ควีนถือไม้เท้านะคะ ตามมาด้วย The Empress The Magician ค่ะ The World และตามมาด้วย หก ไม้เท้านั่นเองนะคะ ในเดือนนี้นะคะจะมีการพูดการจา การเจรจาอะไรบางอย่างที่ และดูเหมือนทิศทางนะ ทิศทางน่าจะลงตัวมากขึ้น อย่างเช่นในกรณีแรกคือ เฮ้ย เธอเรากลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาเริ่มต้น กลับมาสานสัมพันธ์อะไรใหม่ๆกันดีไหม ทิ้งทุกๆอย่างนะคะไว้ในอดีตเนาะ เดือนนี้ก็อยากเป็นเดือน เดือนที่แบบ อยากจะชาร์จแบตให้ตัวเองอย่างที่บอกนะคะ อยากที่จะ ไปต่อกับคนคนนี้ ยังอยากที่จะอยู่กับคนคนนี้ แต่สภาวะนะคะ ดูเหมือนนะ จะต่างคนต่างอยู่หรือสภาวะรอบข้างสถานการณ์ปัจจุบันนะ ไม่ได้เอื้ออำนวยให้เจอกันนะคะ ก็เลยมีสภาวะที่ห่างกัน มีความคิดถึงซึ่งกันและกันเนาะ บางคนในที่นี้นะคะ อาจจะทำงานอยู่ในหน่วยงานนะ ที่เกี่ยวกับงาน วิศวกรนะคะ พยาบาล เป็น คนที่ชอบเดินทาง หรือไม่คนที่เก่งภาษาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ The Empress ค่ะ ขึ้นมาในตำแหน่งความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกในที่นี้ก็คือ คุณยังรู้สึกว่าเขายังเป็น the best ในใจของคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ ยังไงก็ไม่อยากที่จะปล่อย ยังไงก็ ยังอยากที่จะไปต่อ นะคะ ต่อให้เจอเรื่องราวที่คุณไม่สามารถ control อะไรได้ก็ตามแต่ มันแลดูเหมือนเป็นลักษณะเบื่อกันมากกว่านะ กิฟว่านะ ถ้าดูจากไพ่ และในเดือนนี้จะยังไงต่อเนาะ ความรู้สึกที่คุณมีนะคะ ต่อคู่ของคุณค่ะ ชาวราศีสิงห์นะ คุณมีความผิดหวังอะไรลึกๆนะคะ อาจจะเป็นบาดแผลเก่าๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันผ่านไปแล้วเรื่องราวที่ไม่สามารถกู้กลับมาทำให้ความรู้สึกคุณดีขึ้น คุณเลือกที่จะ เดินไปข้างหน้าแต่ อดีตที่มันปวดร้าว อดีตที่มันฝังใจ มันไม่สามารถทำให้ชีวิตรักหรือความรู้สึกณตอนนี้ คุณกลับไปคิดเยอะอีกแล้วค่ะ ชาวราศีสิงห์ กิฟเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปนะคะว่าถ้าคุณไม่สามารถ ลบอดีตหรือสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิตคู่ที่คุณรู้สึกว่ามันรับไม่ได้ และการที่คุณจะต้องไปต่อเนี่ย มันทำให้เกิดความระแวง มันทำให้เกิดความรู้สึกแบบ เฮ้ย มันไม่ได้โอเคอะ คุณจะไปต่อทำไมอะ คุณต้องกลับมารักษาใจตัวเองก่อนหรือเปล่า ใช่ไหมคะ กิฟเลยมีความรู้สึกว่านะ ชาวราศีสิงห์ คุณกำลังฝืนตัวเองอยู่กับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าเสียดาย หนึ่งคือความผูกพัน สองก็คือ ไม่ว่าจะเป็นความสมบูรณ์พูนพร้อมนะคะ ของด้านครอบครัวเราและครอบครัวเขาเนี่ย มันแล้วรู้สึกเหมือนคอนเน็กกัน แต่คุณไม่สามารถนะคะ เอาความรู้สึกที่เคยเสียใจในอดีตเนี่ยมาลบล้างกับปัจจุบันได้ มันเลยทำให้คุณเนี่ยซีเรียส คุณไม่สามารถ ที่จะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกผิดหรือสิ่งที่เสียใจในอดีตได้นั่นเองนะคะ มันขึ้นควีนถือถ้วยด้วยนะ ควีนถือถ้วยเนี่ยหมายถึงคนที่ เศร้าเสียใจยึดติดอยู่กับอดีต แต่ว่าคงไม่ได้ลุกขึ้นออกมาพูดออกมาอะไร แต่ว่าสีหน้าหรือการกระทำของคุณมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็คนรอบข้างหรือคนรักของคุณเนี่ยมองออกนะคะว่าชาวราศีสิงห์เป็นอะไรหรือเปล่า นะคะ อืม คุณเป็นคนอาจที่จะ เก็บอาการได้แต่สีหน้าคุณเก็บไม่ได้หรือเปล่าชาวราศีสิงห์เนาะ คุณก็เลย ไม่อยากที่จะ worry อะไรในช่วงนี้มันเลยเป็นที่มาของ The Star ด้วยนะคะ อดีตที่พลั้งพลาด อดีตที่ทุกคนก็มีแผลมีปมอยู่ในใจเนาะ ลืมไม่ได้ แก้ไม่ได้ แต่อย่าหยิบยกมาทำให้ปัจจุบันเนาะ มันมีความเสียหายไปมากกว่านี้ ความเสียหายในที่นี้คือมันอาจจะเป็นความเสียหายทางด้านจิตใจนะคะ ของตัวเราเองแล้วก็คู่ของคุณด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่พลังงานนะคะ ในฝั่งของคู่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นิดนึงค่ะ ไพ่พลังงานคือหนึ่งเหรียญนะ หนึ่งเหรียญก็เป็นความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นนะคะ เป็นความรู้สึกที่เขามอบให้คุณนะ เขามีจิตมีหัวใจนะ ที่อยากจะมอบความมั่นคง ความรักที่ดีนะคะ ให้กับคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ The Moon สิบเหรียญ เจอสิบเหรียญ ต่างคนต่างเป็นที่พึ่งพา ต่างคนต่างเป็นที่พักพิงให้กับความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ สามไม้เท้ามีความคิดถึงกันนะ มันเป็นความห่างไกลบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เรามีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เชื่อมโยงกันเนาะ เก้าดาบ เขาก็คิดเยอะคิดมากไม่แพ้คุณเลยนะคะ ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ เขาวิตกกังวล ไม่ว่าจะเป็นการกระทำนะคะ ที่เขาเคยพลั้งพลาด หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่เคยพลั้งพลาดเนาะ เขาอยากจะ อยากจะขอโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ อยากจะขอโอกาสให้เขาได้แก้ตัวนะคะ เขารู้แหละว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างความรู้สึกระหว่างความสัมพันธ์ของเราอะ มันอาจจะไม่ได้ดี มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นเหมือนคู่ของคนอื่นเขา แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ปล่อยแล้วเขาก็เสียคุณไปไม่ได้นั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์เนาะ เก้าดาบ เขาอาจจะฝันร้าย เขาอาจจะ เนี่ยเห็นไหม เก้าดาบกับ The Moon นะคะ สีพื้นหลังเนาะ มันเหมือนกันเลยนะคะ มันเป็นความหม่นหมอง มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ แต่รู้ได้อย่างเดียวคือเขาก็เสียใจไม่แพ้คุณนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องที่ผิดพลาดกันมาเนาะ เขาก็มีความรู้สึกที่เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ ชาวราศีสิงห์ แล้วเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณไหมคะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ขอไพ่พลังงานนะคะ ให้กับคู่ของคุณหน่อยค่ะ โอ้โฮ สี่ดาบ คือไพ่พลังงานระหว่างคุณกับเขานะคะ ไม่ค่อยหนีกันเลยอะ หรือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงการพักเบรกหรือเปล่า The Magician มาอีกแล้วอะ หนึ่งดาบ แล้วตามมาด้วย หก เหรียญนะคะ หก เหรียญไม่ค่อยต่างจาก The Star เท่าไหร่นะ หก เหรียญก็คือการลงทุนกับความสัมพันธ์ คงอยากที่อยากจะได้ เขาเรียกว่าไงนะ ยังอยากที่จะได้อยู่นะคะ ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่ เขาก็พยายามทำทุกวิถีทาง ถ้าช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณเงียบไป คุณแปลกไป เพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่เงียบทั้งคู่เลยนะคะ มันมีสภาวะที่เงียบไป ตึงกันไปนะ คือชาวราศีสิงห์รู้ไว้เลยนะว่าเขาค่อนข้างที่จะแคร์คุณนะคะ เขาจะพยายามทำทุกๆทางเนาะ เพื่อให้ได้คุณกลับมา ไม่ว่าจะอยู่สถานะ สถานะใดก็ตามแต่เนาะ คือกิ๊บ กิ๊บว่าอาจจะไม่ได้เลิกกันนะคะ บางคู่อะ แต่แค่มันมีระยะห่างของความสัมพันธ์ที่มันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังอยากที่จะอยู่กับคุณ ยังอยากที่จะหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ เขาไม่ได้อยากจากคุณไปไหน คุณก็ไม่ได้อยากจากเขาไปไหนเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าแผล ในเมื่อมันเกิดแผล แผลสดกลายเป็นแผลเป็น แผลเป็นที่มันไม่มีวันหายไง แผลเป็นที่มันจำไว้ว่าครั้งหนึ่งมันเคยเกิดอะไรขึ้นนะตรงตรงนั้น แผลเป็นน่ะ คุณไม่ต้องไปมองมันบ่อยก็ได้นะ คุณแค่รู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องระวังอะไรไหม เพื่อไม่ให้แผลเป็นอันเนี้ยมันเกิดซ้ำอีก กิฟเคยบอกแล้วนะ และกิฟย้ำไว้ตลอดนะคะ ถ้าไม่สามารถลบเรื่องราวในอดีตได้ อย่าไปต่อ ถ้าคุณฝืนไปต่อ คุณต้องทำตัวเองให้มีความสุข ลืมอดีตซะ ไม่ต้องลืมมันก็ได้ค่ะ ในเรื่องที่มันผิดพลาดมาแล้ว แค่ป้องกัน แค่ระวัง ไม่ให้ปัจจุบันมันกลับไปซ้ำเก่าก็พอแล้ว เดี๋ยวขอไพ่พลังงานนะคะ เอาคำนะ แปด ใบค่ะ ให้กับชาวราศีสิงห์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยเนาะว่าจะเกิดเรื่องราวนะคะ ระหว่างคุณกับเขา แนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อนะ หืม เดทนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ ตามมาด้วย สิบ เหรียญ มาประมาณ สาม ใบแล้วนะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ อัศ อ่า คิงถือไม้เท้า สอง เหรียญ เก้าดาบเจอเก้าดาบนะคะ แล้วตามมาด้วย โอเค เด็กถือไม้เท้า วงจรความสัมพันธ์นี้ บางคู่บางท่านอาจจะได้ดีลอยู่กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ มีไพ่ขึ้นมาซ้ำกันถึง สาม ใบนะคะ สาม ใบที่นี้คือไพ่สิบเหรียญนั่นเองเนาะ สิบเหรียญคือยังอยากที่จะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ มันมีความปรองดองนะคะ กันระหว่างครอบครัวมันเลยทำให้ ตัดกันได้ยากนะคะ สานสัมพันธ์กันได้ยาก ไพ่เดทขึ้นมาเนี่ย มันบ่งบอกหมายถึงบางคู่บางท่านที่ยังไม่ได้เลิกลากันไปนะคะ มีโอกาสที่จะห่างที่จะหายกันไปมากกว่าเดิมอีกนะคะ เหมือนชาวราศีสิงห์คิดอะไรไม่รู้เว้ย คือเหมือนอยากที่จะหายสาบสูญไปจากวงจรนี้ นะคะ แต่พอหายสาบสูญไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย คุณก็คิดถึงเขา คุณก็พยายามที่จะกลับเข้ามาวนเวียน ทำให้ยังมีความสัมพันธ์ไหลเวียนอยู่นะคะ กันในชีวิตนี่แหละ แต่มันก็จบลงด้วยความคิดมาก ความคิดเยอะ แล้วก็ความวิตกกังวลเนาะ คือจะพูดยังไงดีอะ อ่านไพ่แล้วเครียดเลยอะ <chuckles> คือชาวราศีสิงห์เนี่ย ถ้าเคยมีปมมีแผลเนี่ย คือฝังแล้วก็ลึกมากๆนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ย มัน มันไม่ได้มีความสุขเลย แต่คุณก็ยังอยากได้อยู่เพราะว่าหนึ่งคือมันมีความผูกพันและชัดเจน คือคุณ อยากจะสร้างอนาคตหรือวางรากฐานไว้กับคนคนนี้ไว้แล้วอะ คุณเลยไม่อยากที่จะ เสียเขาไป แต่ไปต่อมันก็ยากเหลือเกินนะคะ อันนี้ฝากไว้เป็นการบ้านนิดหนึ่งนะ เดือนสิงหาคมนี้สรุปได้ว่านะคะ ยังไงก็คงต้องไปต่อ แต่ไปต่อแบบไหน ต้องเป็นชาวราศีสิงห์ที่ต้องหาคำตอบให้กับเรื่องนี้เองนะคะ ไปต่อแบบลำบากใจ มันก็จะพ่วงไปเรื่อยๆนะ ถ้าคุณไม่สามารถเคลียร์แผลที่มันอยู่ในใจของคุณได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าอ่านไพ่มาค่อนข้างที่จะสเตรสนิดนึงเนาะ มัน มันเป็นไพ่ที่พลังงานลบเยอะพอสมควรนะคะ ก็สิ่งอย่าคิดมากนะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆใช้สติเนาะในการไตร่ตรองนะคะ ดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในลูปของคนโสดนะ พลังงานคนโสดว่าอย่างไรกันบ้างคะ The Sun นะคะ อ่า มีคนเข้าหาคุณนะคะ คนโสดกิ๊งๆของเรานะ ช่วงนี้คุณบ้างานหรือเปล่า คุณเป็นคนที่สดใสมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถดึงดูดใครได้ง่ายๆเลยนะ ชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่เสน่ห์ของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะแรงนะ มีคนติดต่อมาจากหลายๆที่มากๆเลยนะคะ อาจจะมาจากทางโซเชียลมีเดียซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ แล้วคุณจะยังไงต่อรับรักเขาไหมคะ คุณก็ดูนะ ช่วงนี้โสดแล้วมีเสน่ห์นะคะ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันรวดเร็วเกินไปหรือเปล่านะคะ คุณยังไม่ทันตั้งตัวกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเลยก็ได้ บางทีคุณอาจจะรู้สึกกับเขาเร็วไป หรือเขาอาจจะรู้สึกแบบชอบคุณ รักคุณ ห่วงคุณมากๆ ทั้งๆที่แบบเพิ่งคุยกันได้ไม่นานอะไรแบบเนี้ย ยังไงก็ระมัดระวังนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันรวดเร็วนะ คุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักแหละ แต่คุณอยากให้ใช้เวลานะคะ ไตร่ตรองดูนิดนึงนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเพียบพร้อมนะ คุณเป็นคนที่สามารถดูแลนะคะ เขาได้นะคะ เป็นคนให้คำปรึกษา เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ร่าเริงนะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วโอเคมากๆเลยเห็นไหม ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีในเวลาเดียวกัน The Empress อะไม่ดียังไง ไม่ดีคืออย่าทำอะไรเป็นแพทเทิร์นเดิมนะ ชาวราศีสิงห์ ถ้าคุณทำอะไรเป็นแพทเทิร์นเดิม แล้วคุณเจอกับผู้ชายที่แบบ alert หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะอารมณ์เหมือนแบบ เออ อาจจะรักง่ายเหนื่อยง่ายนะคะ ประมาณนี้เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำ ห้าเหรียญมาแล้วนะคะ ห้าเหรียญหมายถึงรักที่ค่อนข้างมีระยะห่าง อาจจะด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้มันเจอกันยากขึ้นล็อกดาวน์คือเยอะไปหมดนะคะ ก็ระมัดระวังนะ ระยะห่างตรงนี้เนี่ยค่ะ อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์คิดมาก อยู่ดีๆก็แบบ เออ อาจจะคุยกันน้อยลงนะคะ ด้วยความที่ว่าสภาวะตอนนี้มันตึงเครียดกันไปหมดนะคะ ยังไงชาวราศีสิงห์ก็ใจเย็นๆนะจ๊ะ The Devil บางคู่บางท่านอาจจะได้ดีลอยู่กับนะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรด้วยนะคะ คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้อย่างที่กิ๊บบอกนั่นแหละค่ะ มันเป็นความรักที่แบบหวือหวาแล้วก็รวดเร็วเนาะ คุณอาจจะได้เจอนะคะกับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าคนที่แบบมีความแบบต่างจากคุณมากๆก็ได้นะ อืม คุณก็ประเมินแล้วก็พิจารณาเขาอยู่แหละค่ะ แต่ว่าคุณคงไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านี้นะคะ คุณเหมือนคุณระวังตัวมากขึ้น คุณมีแผล คุณมีปม คุณเคยพลาดกับความรักมาแล้ว ครั้งนี้ไงคะ คุณเลยพยายามที่จะไม่พลาดกับความรักนะคะ ที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในชีวิตคุณ โอเคนะ ชาวราศีสิงห์ ยังไงก็อวยพรขอให้พวกคุณนะคะ เจอความรักที่ดี ความรักที่ใช่ ความรักที่หนักแน่นละกันนะคะ ขอให้ความรักคุ้มครองคุณด้วยนะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามทุกๆช่องทาง แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ